หลังจากที่ผมติดตั้ง Digital Door Lock ที่ประตูหน้าบ้านไปใช้งานได้ประมาณ1อาทิตย์เนี่ยก็ถูกใจมาก เวลาที่เราเข้าออกล็อกบ้านนี่ก็สะดวกเลย มีทั้งระบบรหัสผ่านสแกนบัตรแล้วก็สแกนนิ้ว วันนี้ก็เลยจะมาติดเพิ่มพร้อมบอกรายละเอียดต่างๆ ตัวนี้โคตรแจ่มเลยเป็นภาษาไทยด้วย
1. เพิ่มลายนิ้วมือ 2. เพิ่มรหัสผ่าน กรุณาแนบนิ้วบนกล้อง
นี่ครับเวลาที่เราจะตั้งค่าอะไรเพิ่มผู้ใช้เนี่ยง่ายไปหมดเลยสำหรับรุ่นนี้ค่าตัวแค่1,000 กว่าบาทเองนะครับแล้วก็มีที่ล็อกมาให้2ขนาด เราจะเลือกใช้ตัวไหนก็ได้นะครับสำหรับผมจะใช้ตัวเล็กเพราะว่ามันฝังง่าย แล้วประตูภายในบ้านผมนี่ก็มีปัญหานะครับตัวขอบตรงนี้มันเล็กเกินไป เวลาที่เราเจาะฝังตัวเดือยล็อกตัวนี้จะทำไม่ได้นะครับเพราะว่ามันล้น แต่ก็ไม่มีปัญหาสำหรับบ้านสายช่างแบบผมนะครับถ้าอยากติดต้องได้ติดก็มาเปลี่ยนประตูใหม่กันไปเลยนะครับประตูเก่าใช้ไม่ได้ อันนี้ก็เป็นข้อแนะนำนะครับใครที่อยากติดตั้ง Digital Door Lock ขอบประตูเนี่ยควรมีพื้นที่ในการฝังตัวชุดล็อกอยากให้เราลองเช็คประตูก่อนซื้อนะครับขนาดที่แนะนำก็อยู่ที่ประมาณ10 เซนขึ้นไปโอเคครับเดี๋ยวมาวัดขนาดทำประตูใหม่กันแล้วก็ได้ดูวิธีการติดตั้งด้วยนะครับว่าทำยังไงบ้างขั้นตอนแรกก็มาวัดขนาดกันเลยนะครับเพื่อที่จะเจาะฝังชุดล็อกถ้าเราอยากได้ผลงานออกมาสวยเนี่ยขนาดต้องวาดเป๊ะๆเลยนะครับที่เราจะเจาะฝังส่วนการเจาะครั้งแรกเนี่ยผมจะใช้ trimmer นะครับในการนำก่อน หลังจาก trimmer แล้วก็ใช้สว่านนะครับในการเจาะรูลึก สว่านเสร็จแล้วก็ตามด้วยสิ่วสับให้ได้ขนาด นี่ครับหลังจากสับได้แล้วก็ลอง test ใส่ดู นี่ครับเป๊ะเลยนะครับสุดยอดสมกับจบช่างไฟฟ้ามาต่อมาก็เอาออกมาขีดรูนะครับตามที่เราต้องเจาะ เจาะเสร็จแล้วก็ใส่ตลับล็อกเข้าไปเหมือนเดิมนะครับเพื่อวัดขนาด พอเจาะรูแล้วก็ลอง test ประกอบดูนะครับว่าใช้งานได้ไหม โอเคครับใช้งานได้ต่อไปก็เป็นการทำสี สีที่ใช้นี่ก็จะเป็นโพลียูรีเทนของปลาฉลามนะครับตัวนี้ก็เป็นตัวที่ผมใช้บ่อยนะครับก็ถือว่าโอเคนะครับเงาสวยผมจะทาอยู่ที่ประมาณ2รอบ ระหว่างที่รอสีแห้งก็มาถอดประตูเดิมออกไป แล้วก็ตามด้วยเอาประตูใหม่เข้ามาติดตั้ง โอเคครับติดตั้งประตูเสร็จแล้วก็ตามด้วยติดตั้ง Digital Door Lock กันได้การติดตั้งนี่บอกเลยว่าง่ายมากนะครับสายนี่ก็เสียบเข้าไปตามรูที่เขาให้มาแล้วตามด้วยประกบเข้าไปยึดน็อต2ตัวจบเลย นี่ครับแค่นี้ก็เสร็จแล้วที่ยากที่สุดของเขานี่ก็คือการเจาะรูฝังเดือยล็อก ตามด้วยมาใส่ฐาน4ก้อนให้เรียบร้อยแล้วก็จะไปตั้งค่ากันนะครับอย่างที่ผมบอกตัวนี้เป็นภาษาไทยด้วยนะครับใช้งานง่ายมากมาแกะตัวพลาสติกตัวนี้ออกก่อนครับดูความสวยงาม นี่เลยครับพอติดตั้งเข้าไปแล้วนี่ดูสวยมากในการใช้งานที่แรกเนี่ยจะใช้นิ้วใครก็ได้นะครับในการปลดล็อกถ้าเรายังไม่ได้สแกนนิ้วก้านโยกของเขาจะบิดไม่ไปแบบนี้นะครับจนกว่าที่เราจะสแกนนิ้วนะครับถึงจะใช้ได้ นี่ครับก็จะปลดล็อกได้แบบนี้ ส่วนถ้าเราอยากออกไปข้างนอกอยากล็อกบ้านเนี่ยให้เราดันก้านโยกขึ้นไปด้านบน
ล็อกไว้
ประตูก็จะล็อกเลยนะครับ ใครที่มาเปิดเนี่ยก็จะเปิดไม่ได้แล้ว จนกว่าเราจะใส่รหัสผ่านสแกนบัตรหรือว่าสแกนนิ้ว ต่อมาก็จะมาบอกวิธีการตั้งค่าการใช้งานนะครับ ให้เรามาใส่รหัสผ่านตรงนี้ ในการเริ่มต้นการใช้งานนะครับ ให้เรากดรหัสผ่านดอกจันสี่เหลี่ยมก่อนนะครับ ตามด้วย 1 2 3 4 5 6
กรุณายืนยันตัวตนแอดมิน
หลังจากใส่รหัสผ่านเสร็จแล้วก็มากดยืนยันโดยการกดสี่เหลี่ยม หลังจากกดแล้วเนี่ยเราก็ฟังเขาพูดเลยนะครับว่าเราอยากไปตั้งค่าอะไรบ้าง อันดับแรกเนี่ยให้เราไปตั้งค่าผู้บริหารก่อนนะครับเพื่อที่จะแอดลายมือของเราเข้าไปเป็นผู้บริหารนะครับเป็นเจ้าของบ้าน เราก็จะเป็นผู้ควบคุมเครื่องนี้นะครับเราอยากแอดใครเข้าไปในบ้านเพิ่มเนี่ยต้องผ่านลายนิ้วมือเราก่อน มาดูการตั้งค่ากันเลยครับ
1. ฟังก์ชันล็อกประตู 2. การตั้งค่าไร้สาย 1. เพิ่มผู้ใช้ 2. ลบผู้ใช้ 3. การตั้งค่าล็อกประตู 4. เพิ่มผู้บริหาร 1. เพิ่มลายนิ้วมือ 2. เพิ่มรหัสผ่าน 3. เพิ่มบัตร กรุณาแนบนิ้วบนกล้อง กรุณากรอกอีกครั้ง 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 กรุณากรอกอีกครั้ง
นี่ครับเสร็จแล้วเราก็จะเป็นผู้ควบคุมเครื่องนี้นะครับ
0 0 1 เพิ่มสำเร็จ กรุณาแนบนิ้วบนกล้อง
นี่ครับเราอยากเพิ่มลายนิ้วมือกี่นิ้วเนี่ยเราก็ใส่ไปเรื่อยๆ อันนี้บอกตรงๆนะครับทำง่ายเข้าใจง่ายมากนะครับเพราะว่าเป็นภาษาไทย ส่วนเราใส่ลายนิ้วมือพอแล้วเราก็มากดดอกจัน
1. เพิ่มลายนิ้วมือ 2. เพิ่มรหัสผ่าน 3. เพิ่มบัตร
เราอยากแอดอะไรเพิ่มเติมเราก็กดได้เลย
กรุณารูดบัตร
รุ่นนี้เขามีบัตรมาให้4ใบเลยนะครับผมจะแอดเข้าไปให้หมด
0 0 6 เพิ่มสำเร็จ กรุณารูดบัตร
นี่ครับเขาก็จะบอกแบบนี้เราก็ค่อยๆแอดบัตรเข้าไปเรื่อยๆนะครับส่วนถ้าเราพอแล้วเราก็กดดอกจัน
1. เพิ่มลายนิ้วมือ 2. เพิ่มรหัสผ่าน 3. เพิ่มบัตร
ในการใช้งานเริ่มต้นก็จะประมาณนี้นะครับใครอยากแอดอะไรเพิ่มเข้าไปเนี่ยก็แอดได้เลย
กรุณากรอกรหัสผ่าน
นี่ครับอยากใส่รหัสผ่านก็ใส่ได้สำหรับตัวนี้ก็ถือว่าน่าใช้นะครับแล้วก็คุ้มมากๆในราคาแค่1,000 กว่าบาทเองเดี๋ยวผมจะปักตะกร้าไว้ให้ตรงนี้นะครับเผื่อใครอยากสั่งไปใช้งานระบบล็อกต่างๆนี่ก็ถือว่าแน่นหนานะครับเป็นภาษาไทยด้วยนะครับใช้งานง่ายเวลาเข้าบ้านก็สแกนบัตรกดรหัสผ่านหรือว่าสแกนนิ้วแบบนี้ หรือถ้าเราอยากล็อก2ชั้นเพิ่มนะครับเพื่อความปลอดภัยเนี่ยก็โยกก้านโยกขึ้นไปด้านบนแบบนี้ส่วนเวลาเปิดก็โยกลงทั่วไปเลยนะครับรวดเร็ว
ล็อกไว้
สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับใครอยากรู้อะไรเนี่ยก็คอมเมนต์ไว้เลยเดี๋ยวผมมาตอบสำหรับผม DIY BY TOPPING ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ